พระองค์ท่านเนี่ยเป็นจอมทัพที่ทรง ไม่ทอดทิ้งทหาร พระองค์ทรงดูแลแล้วก็ห่วงใย ทหารเป็นอย่างมากเลยครับ ถือว่าเป็นศูนย์รวมกำลังใจของประเทศไทยของทหารไทยเลยทีเดียว เป็นการสูญเสียที่ ยิ่งใหญ่สำหรับผมคือยิ่งใหญ่ในที่สุดในชีวิตความเป็นทหารเลยนะครับ 70 ปี ที่พระองค์ต้องเหนื่อยยากลำบากพระวรกายมาโดยตลอด อยากให้ท่าน ไม่ต้องทรงห่วง ผมเชื่อว่าท่านยังคง ที่จะให้คนไทยทำดีต่อไปครับ เราก็ยังต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ก็ยังคิดว่าทุกวันนี้ ท่านก็คงมองดู พวกเราจากสวงสวรรค์ ครับ